สวัสดีครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็แนะนำสำหรับ คอเครื่องเสียงนะครับบริการนำเข้าเครื่องเสียงพกพาคุณภาพสูงจากฮ่องกง กับ Gealton Import ครับผมมาดูกันเลย การนำเข้าเครื่องเสียงพกพา และลำโพง จากยี่ห้อที่เรากล่าวถึงเช่น Bose JBL Marshall และ Sonos จากฮ่องกงมาไทยเป็นทางเลือกที่ดี เนื่องจากสินค้าเหล่านี้มีคุณภาพสูงและเป็นที่นิยมในตลาด การนำเข้าจากฮ่องกงมีข้อดีทั้งเรื่อง ราคาและความหลากหลายของรุ่นที่อาจไม่หาซื้อได้ง่ายในไทย นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับสินค้ารุ่นใหม่ๆ ที่เข้ามาจากตลาดฮ่องกงก่อนที่จะวางจำหน่ายในไทย ก็คือคุณอาจจะสามารถ นำเข้ามาก็เอาไปจำหน่ายต่อครับผมได้สบาย สิ่งที่ต้องระวังก็คือค่าภาษีและค่านำเข้าและค่าขนส่ง อันนี้ไม่ต้องกลัวครับ ทางเรา Gealton Import มีบริการนำเข้าจากฮ่องกงมาไทยให้สบายสบายหรือว่าจะนำเข้าจากเยอรมันหรือแหล่งกำเนิดได้ส่งมาที่ฮ่องกงเพราะฮ่องกงปลอดภาษีครับผม ก็ข้อดีของการสั่งเครื่องเสียงพกพาและลำโพงจากฮ่องกง โดยใช้บริการนำเข้าของ Gealton Import มีดังนี้ 1. ราคาที่แข่งขันได้ สินค้าจากฮ่องกง มักมีราคาที่คุ้มค่าเนื่องจากเป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูงทำให้คุณภาพได้ดี สินค้าคุณภาพดีและราคาดีกว่าไทย ความหลากหลายของยี่ห้อและรุ่นฮ่องกงเป็นศูนย์กลางการค้าสากลที่มีการนำเข้า รุ่นใหม่ๆก่อนหลายประเทศ รวมถึงไทยทำให้คุณสามารถเลือกสินค้ารุ่นล่าสุดที่อาจยังไม่วางจำหน่ายในไทยได้ ความสะดวกในการนำเข้าด้วยบริการของ Gealton Import คุณไม่ต้องกังวลเรื่องกระบวนการนำเข้าการขนส่ง หรือการจัดการเรื่องภาษี ทุกขั้นตอนจะถูกจัดการในมืออาชีพนะครับผมก็คือ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ส่งสินค้าไปยังที่โกดังของเราที่ฮ่องกง แล้วท่านก็รับสินค้าจากฮ่องกงมาไทยได้อย่างสบายๆสำหรับในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยนะครับ ทางเราขอแนะนำ ลำโพงที่ได้รับความนิยมก็เช่น Bose Soundlink Divoda บวก2ลำโพงที่มี เสียง 360 องศากันน้ำระดับ IP55 และแบตเตอรี่ใช้ได้งาน 17 ชั่วโมง JBL Charge 5 ลำโพงพกพาที่มีเสียงเบสหนักแน่นและทนทานต่อสภาพแวดล้อม Marshall Imiton 2 อันนี้เป็นตัวอย่างครับ Sonos Roam เนี่ยท่านชอบรุ่นไหนท่านก็นั่นไปเลย แต่ท่านอยากเอ้ยแล้วจะหาสินค้าจากไหนอ่ะ ไม่ยากครับ สมมุติว่าท่านสนใจเอาเป็น Marshall แล้วกันนะครับผม Marshall ตัวเนี้ย ท่านก็อาจจะเปิด Google ถ้าอยากได้สินค้าตัวนี้จังอ่ะ Google แล้ว เคล็ดลับง่ายๆพิมพ์ HK ข้างหลังครับ ต่อท้ายแค่เนี้ย ลำโพงเนี่ยเห็นไหม Marshall จากฮ่องกงจะขึ้นมาทั้งหมดเลย รุ่นเนี้ยรุ่นที่ท่านอยากได้ หรือถ้ามีรุ่นอื่นที่สนใจท่านก็สามารถหาได้จากในฮ่องกงครับผม อ่ะสมมติต่อไปท่านอยากได้รุ่นแป๊บนึงนะครับ ผมเปิดนี่อยู่ เอาเป็น Bose นะครับ ท่านอยากได้รุ่นนี้ พิมพ์ HK เนี่ยของยี่ห้อของฮ่องกงก็จะขึ้นมาครับผมท่านก็ลองเทียบดูครับว่าท่านสนใจรุ่นไหนก็นั่นเลย ราคาจากฮ่องกงไม่แพงนะครับผม สมมติ 2699 ตอนนี้ยิ่งช่วงนี้ค่าเงินบาทแข็งเป็นอะไรที่เหมาะมากๆนะครับผม ผมก็อาจเป็นอะไรที่เหมาะมากครับผมในการนำเข้ามาไทย ก็ถ้าลูกค้าสนใจนำเข้าจากฮ่องกงมาไทยก็สามารถ ติดต่อเราได้ ตามพอดีผมอันนี้ผมลืมนะครับเดี๋ยว ผมเปิดอันนี้ก่อน ติดต่อทางได้นี่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิป แฟนเพจ Gealton Import Official ตามนี้เดี๋ยวลิงก์อย่างเงี้ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปท่านจะได้กดลิงก์มาติดต่อมาหาเราได้ครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับการนำเข้าสินค้าจากฮ่องกงมาไทยและหากท่านสนใจนำเข้าลำโพงจากฮ่องกงมาไทยก็ ทักมาได้ครับทางเรายินดีให้บริการอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับบริการนำเข้าจากฮ่องกงมาไทยโดย Gealton Import สำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ